ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH น้ำเกม FIFA ONLINE4 ของเราเช่นเคยครับผมคลิปนี้เป็นคลิป Full Team ปี ยี่สิบ TOTY ครับผมไม่ใช่นอมินีแต่อย่างใดนะเป็น ยี่สิบ TOTY ทั้ง สิบสอง ตัวเลยนะครับก็ผมได้ลบ สิบแปด กับ สิบเก้า ที วาย ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มี plan จะทำ Full Team มาดริดเป็นซีรีส์ เสริมทัพเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็เสริมทัพเลสเตอร์ก็ยังมีอยู่นะครับแต่เลสเตอร์ โละปีธรรมดาออกไปแล้วนะครับจะเอาเป็นแบบรวมปีแล้วนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็มาดริด ก็จะทำเป็นแบบรวมปีนะครับทุกคนก็ค่อยๆไต่เต้าไปนะเข้าเรื่องครับผมปี ยี่สิบ TOTY ของเรา สิบสอง คนนะครับ มูลค่าทีมก็จะประมาณ หกแสน ถึงหรอวะ ไม่น่าถึงนะ ตัดดาก้าไปดาก้า ห้าหมื่น แมดิสัน สามหมื่น ใช่ป่าวะประมาณนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงตัดดาก้าไปเนี่ยห้าหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่นแล้วเนี่ยสองตัวนี้ก็เก้าหมื่นแล้ว หนึ่งแสน ตัดไปประมาณแสน M นะมูลค่าทีมก็จะประมาณ ห้าแสน M นะครับทุกคนประมาณนั้นนะครับ ห้าแสน M สำหรับ ยี่สิบ TOTY บวก ห้า ทั้งหมดเลยนะครับใช้เงินตีหมดไปประมาณ น่าจะแสน M ได้นะผมว่านะ หรืออาจจะไม่ถึงประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น M ได้อะผมว่าค่าอะไรอะ กว่าจะติดแต่ละตัวติดยากมากแค่บวกสามก็ตียากแล้วอะเลทเชี่ยมากครับทุกคนนั่งตีนานโขเลยอะอ่ะมาดูครับผมปีกซ้ายปีกขวาครับเป็นซนฮึงมินนะครับแล้วก็เลโอเนลเมสซี่ครับสองเท้าสำหรับซอนหลังแฝงก็ตามนี้ครับบางตัวก็ยังไม่ได้ใส่โค้ดนะ กองหน้าตัวเป้าครับผมเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ ตามนี้ กองกลางตัวรุกครับผม เควินเดอบรอยครับ แล้วก็แฟรงกี้เดยองครับ ตามนี้เลยกองกลางตัวรับครับผมเอ็นโกโลกองเต้ติด ที วาย ทั้ง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดไม่ติดใช่ไหมแล้วก็ยี่สิบสองก็ติดอีกอะ <laughs> กองเต้อะ ทีมยอดเยี่ยมคือมีกองเต้เกือบทุกปีอะแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับผมใช้เป็นแอนดรูว์โรเบอร์สันแล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ปีมาแรงของสองตัวนี้นะครับแบ็กโคตรมหาการเทรนต์มียิงไกลด้วยนะ เซนเตอร์สองตัวครับผมใช้เป็นมัตไทเดลิกแล้วก็ เวอร์จิลฟานไดครับ เป็นปีที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ใช่ไหมนักเตะลิเวอร์พูลเยอะมากเลย ถ้าจำไม่ผิดนะ สองพันยี่สิบ โกก็เป็นอาริซองเบเกอร์ครับส่วนตัวสำรองครับผมใช้เป็นซาดิโอมาเน่ครับเนี่ยลิเวอร์พูลเยอะมากนะลิเวอร์พูลกี่ตัวมาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวเลยนะ เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ลิเวอร์พูลเยอะมากส่วนบาร์ซ่าก็จะมีเมสซี่กับเดยองนะครับ ประมาณนี้แมนซิตี้มีหนึ่งตัวยูเวนตุสมีหนึ่งตัว แล้วก็สเปอร์หนึ่งตัว ปารีสหนึ่งตัว นอกนั้นลิเวอร์พูลทั้งทีม แล้วก็เชลซี <laughs> นะครับ ตามนั้นนะครับผม ยี่สิบ TOTY ไม่รู้ว่าจะโหดสักแค่ไหนผมยังไม่ลองเล่นเลยนะเนี่ย เอาจริง ที่ full ครบแบบเนี้ยผมยังไม่ลองเล่นนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาตีขึ้น ตัวที่เพิ่งตีติดนะ ก็จะมีเทรนต์ มีเอ็มบัปเป้ มีเอ่อเควินเดอร์บอย มีเดยอง มีมาเน่เนี่ย มีเดลิกเนี่ย ที่เพิ่งมาตีขึ้นนะครับ เพราะว่าที่ที่เคยรีวิวไปก็จะเป็นรีวิวรวมปีเนาะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ TOTY ส่วน ยี่สิบ TOTY ล้วนๆผมยังไม่เล่นเลยนะ อันนี้คือเปิด manager ตีบวกไว้แล้วก็เปิด manager เอาเวลให้เต็มก่อน แล้วก็มาทำคลิปนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไปลองดูว่าผมจะเล่นได้ดีหรือเปล่านะสำหรับ ยี่สิบ TOTY นะครับทุกคน จะขายก็เสียดายอยู่นะ ไม่รู้จะขายหรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้อง ลองเล่นดูอีกทีนึงครับ ไปเจอกันในแมตช์ครับผมไม่พูดมากแล้ว ไปซอน ปั่นจากตรงนี้เลยละกันในเชี่ยโคตรคม
ขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
โซนฮึงมิน โอ้โห เฮ้ย เล่นดีนะ จะขายดีไหมเนี่ย ผมว่ารีวิวเสร็จผมว่าจะขายเลยนะ แล้วก็เอางบมาทำทีมเลสเตอร์กับเรอัลมาดริดนะครับ ไม่รู้จะได้ขายหรือเปล่า แชมเปี้ยนพาสตอนนี้ผมรับ รับแบบเต็มเลยนะ ตอนนี้สัปดาห์ที่สามแล้ว ยังไม่ถึงเวลสามสิบทุกคน มันต้องรอวันที่สิบห้านะครับ มันถึงจะขึ้นสัปดาห์ถัดไปให้เราเก็บ เก็บเลเวลอะ ไปไหนแล้วจ๊ะ เก็บเลเวลอะ ตอนนี้ได้เวลยี่สิบเจ็ดนะอีกสามเวล
เดบราย เดยอง
มันต้องรอสัปดาห์ถัดไปอะนะครับ มันถึงจะได้ครบ ไป
เดบราย
เดอะบอย อื้อหือ ไม่เข้า
จะเป็นคนไปเตะนะครับ
โรเบอร์สัน อื้อหือ หม่งเบามาก
ก็เป็นตรงตัวผู้รักษาประตู
เมสซี่อื้อหือ
จังหวะนี้ยิงเลยครับ
ยิงไปไหนวะนะ <laughs> ไม่โดนบล็อกด้วย ถือว่าโอเคนะ กว่าจะตีขึ้นบวกห้าได้ก็ลำบากอยู่นะ แล้วก็เวลาขายเนี่ยตีเหลือบวกสองบวกหนึ่ง
บอลทะลุไปให้ได้นะครับ
บวกสามอะไรเงี้ยไปขาย <laughs> ทรหดมาก
ผ่านครับ
เหมือนปี สิบเก้า ที วาย อ่ะ ผม
ก็เลยทำให้เสียบอล
เสียค่าไหลไปเยอะมากนะ กว่าจะได้บวกหกอ่ะ ผมคิดอะไรอยู่ไม่รู้ ผมไปตีบวกหนึ่งบวกสองบวกสามขายอ่ะ
อูโกซันเชส
บวกสี่ขายอ่ะ ไม่คุ้มอะไรเลยอ่ะ เอาจริง
นะครับ
ถ้าจะเก็บไว้ทีมมันก็เต็มอ่ะทุกคน ผมไม่อยากเก็บเท่าไหร่
ได้สวยครับ
แล้วก็มันต้องดำเนินการต่อไว้ต้องขายเอาตังค์มาทำทีมต่อ ไม่เป็นไร ทีมนี้อาจจะเก็บไว้นะ สำหรับ ยี่สิบ ที วาย ถ้าตัวไหนเล่นไม่ดีก็
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
ค่อยระบายออก ค่อยขายออกแล้วกัน ตัวที่เล่นดีค่อยเก็บไว้นะครับ
เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับ อ่าแล้วครับเป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตู ยังคงเซฟได้อย่างสุดยอดครับ
ไป โซนฮึงมิน เอ้ย เชียได้เฉย เดยองปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับโอ้โห
เป็นการล็อกซอนของเขาเลยครับ ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
เอาเรื่องว่ะยิงหนึ่งส่งหนึ่งว่ะ โซนฮึงมิน โอ้โห บอลบอลจากเดยองด้วยเนี่ยเดยองทะลุช่องให้ซอนนะเนี่ย
เฉียบขาดสุดครับบอลไหลเต็มประตูเข้าไปเลยนะครับ
โอ้โห แล้วตามน้ำมาครับ แล้ววิ่งมาตามช่องครับ ตามที่นัดหมายครับ เอาเรื่อง เอ้ย บัปเป้แย่งได้ด้วย แล้วซอน ไป เดยอง
และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ
เดยองปั่นอีกหนึ่ง โอ้โห ขยับตัวเปล่าวะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะ ยิงไปก่อนอะ
เควิน เดอบรอยน์ครับ
ปั่นไปก่อนนะเมื่อกี้ โอ้ยเชี่ยแหลกว่ะ ทุกคน กระตุกว่ะ เล่นดีๆกระตุกว่ะ อะไรครับเนี่ย
บาเลส
ไป แอนดรู แอนดรู
เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้
เอ็มบัปเป้ อุ้ย ฟาวดิ ฟรีคิกระยะหวังผลครับ โอ้โห เควินเดอะบอยด้วย จังหวะนี้ บอกเลย บอกเลยว่าเควินเดอะบอยด้วย โอ้โห
ได้เยี่ยมนะครับ
เลือกมุมได้ไม่ค่อยดีว่ะ มันเลยใกล้ตัวไป ฟานไดสองไกล โอ้โห
เป็นความพยายามแบบนี้ลุ้นแล้วนะครับแต่
ยิงโคตรกาก ร้อยอยู่นะเนี่ยทุกคน ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ แบบครบทีมแบบเนี้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เล่นดีอยู่นะ ยี่สิบ ที วาย หรือว่าผมจะทำรวมปีเป็น Full ที วาย ดีวะ เออ ต่อไปก็เป็น Full ยี่สิบเอ็ด ที วาย เอ็มบัปเป้
และลูกนี้ยิงเลยครับ
ฉลับ ฉลับปะวะ ตาข้างหนึ่งมองไม่ชัด
โกซันเชส
โอ้โห ฟานได้เข้าบอล
น่าจะได้
จะรั่ว โอเค
และเขาก็ยิงเลยครับ
อลิซอน
ตัดบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
มัตไทเดลิก โอเค ไอ้เหี้ยกระตุกว่ะ มันหน่วงหน่วงยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน
เมสซี่
หน่วงมาก ดูดิ กดส่งกว่าจะส่งให้อ่ะ โอ้โห วาร์ปเลย
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ
ไอ้เชี่ยวาร์ปเลย ขอเปลี่ยนหน่อยแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเอามาเน่ลงมาเล่นดู เอาซอนไปเล่นหน้าเป้าเลย สำรองมีแค่ตัวเดียว เออ ในอนาคต ในอนาคตอาจจะทำเป็นแบบ full team ที วาย นะ เออ น่าจะโอเคอยู่ น่าจะตะลุยแรงได้ยาวๆ ส่วนมาดริดกับ อ่า full เลสเตอร์ซิตี้ให้เป็นทีมคอนเทนต์ไปแล้วกัน <laughs> นะครับ ส่วน ที วาย นี่เอาไว้ตะลุยแรง โอ้โห เดลิก
ได้ลุ้นประตูครับ โอ้โห
โอเค
ได้
เข้าบอลไม่โดนสักตัวกองหลัง อะไรกันครับเนี่ย แต่ต้องหากองหลังตัวใหม่มาแล้วแหละ พวกลามอสไหม ปี ยี่สิบเอ็ด ที วาย อะ แต่แพงครับ
แล้วในช่วงของสถานการณ์นี้เป็นงานที่
ราคาบั๊กด้วยต้องตีเอาอะ แต่อะไหล่ก็แพงใช่ย่อยนะ
ยากเย็นสำหรับ
ดูดิเกอร์อะไรเงี้ย
เขาแล้ว
ดูดิเกอร์ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองทีวาย
เจนนาโรกาตูโซ
ยี่สิบเอ็ด ที วาย ก็เป็นลามอส
เมสซี่
เออถ้าถ้าเราเอานอมินีด้วยมันโอ้โหไอ้เหี้ย เสียบเชี่ยอะไรขนาดนั้นล่ะเพื่อน ถ้าเราเอานอมินีมารวมในอ่า ที วาย ด้วยมันมันจะได้โบนัสปะใบแดงเลยมึงอะ ได้อยู่ใช่ไหมทุกคน ถ้ารวมนอมินีด้วยได้ได้โบนัส ด้วยด้วยอยู่ใช่ไหม น่าน่าจะได้นะ
ลูกเตะมุมครับเควินเดอบรอยจะเป็นคนไปเตะนะครับ
เรียบร้อยใครหม่งวะ เข้าประตูตัวเองเหรอฟาบินโย
ครบเวลาสามนาทีครับ
ฟาบินโยหม่งเข้าประตูตัวเอง กูนึกว่ามัทไทเดลิกหม่งเอ้า แล้วเดยองมันทำอะไรวะเมื่อกี้
ดูครับเขาเกือบจะเสียหลักล้มไปแล้วนะครับแต่
ฟาว
ตัวไว้ได้ดีครับ
ลูกได้เปรียบโคตรนาน
ของบอลไว้ได้
เมสซี่ข้ามฟากมา ปั่นไกลโค้งเชี่ย
และเมสซี่ทำได้ครับ
โอ้โหเข้าซ้ายโคตรคม โอ้ปั่นด้วยมุมนี้ปั่นด้วยมุมขวาแล้วยิงด้วยซ้าย เชี่ยคมมาก เมสซี่
ตัดบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
เดอะบอย
และจังหวะนี้ยิงเลยครับ
เดอะบอยโอ้โหเต็มคาน
ซาดิโอ มาเน่
เมสซี่ไป
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
เมสซี่โอ้โห
จริงๆของเขาลูกนี้ไป
ไอ้เหี้ยกระแทกคานสองลูกเลยอะทั้งเดอะบอยทั้งเมสซี่อะ
คานครับและได้ประตูอีกครับ
อะไรวะ โอเคซอนได้เยอะ
และก็เป็นโอกาสของซอนของเขาเลยครับ
ซอนโอ้โหกดแรงไปโทษที โทษทีทุกคน ขอโทษคนดูเลย มึงยิงเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> กดแรงไปกดแรงไปตามันเริ่มเบลอนะครับเล่นนานไม่ได้ครับ ต่ำๆก็ได้แค่ครึ่งชั่วโมงอะแต่อันนี้มันครึ่งชั่วโมงแล้วไงต้องเล่นต่อครับเล่นน้อยไปไม่ได้
ว่า สั่ง เยี่ยมเลยนะครับ บอลไว้ได้สวยครับ
โอ้โหไม่ได้อีก
ลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลไหลหลุดออกไปนะครับ
ส่งก็ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ตาเริ่มมัวแล้ว เริ่มมองไม่ค่อยชัดแล้วทุกคน
โรดรี
มันต้องเล่นอีกนัดอันนี้เป็นเป็นนัดสุดท้ายแล้วแหละนะครับ
กุนโดกัน เดบราย
เทรนต์
เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับ
เทรนต์ว่าไง โอ้โห
สับตูเซฟได้เหลือเชื่อนะครับตัดแล้วบอลไปชนเสาไปครับ
ไอ้เหี้ยแม่งยังชนอีก ยังชนเสาอีกโอ้โห
เป็นประตูครับ
เทรนต์เล็กซเดอร์อาร์โน มันแหลกด้วยนะจังหวะเทรนต์จะยิงอ่ะ มันกระตุกด้วยมันเลยยิงช้านะครับ จังหวะยิงเลยไม่ค่อยดีเลยไปชนเสา ยังดีเสาสองมีซอน ไม่ล้ำด้วยเดอะบอย
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
ปั่นด้วยซ้ายคมๆเรียบร้อย
และลูกนี้ยิงเลยครับ
ง่ายหน่อยครับแบบนี้เจอทีมกาก
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
<laughs> เป็นงานง่ายของเราไม่ใช่งานหยาบครับ ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวที่ผมมองว่าจะขายนะ
ผมต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิต
ผมมองว่าฟานไดเล่นไม่ดีเท่าปี สิบเก้าทีวาย บวกหกผมอะ
ทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มาก
ถ้าใครเคยดูผมรีวิว สิบเก้า ที วาย บวกห้าบวกหกอะ
เดบราย
ฟานไดปีนั้นเล่นดีกว่านะเอาจริง
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
ฟานไดปี สิบเก้า ทีวายบวกหกอะเล่นดีกว่า
เขาก็ยิงเลยครับ เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
ยี่สิบทีวาย บวกห้าอีกนะครับทุกคน ผมไม่น่าไปตีขายเลยอะ ยังเสียดายอยู่ผมมองว่าเดลิกกับอ่าฟานไดยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะเอาจริงแม่งเตะมั่วอย่างวะ
วันนี้เป็นลูกทุ่มครับ
คงต้องหากองหลังใหม่อ่ะ แต่เล็งลามอสไว้แล้ว ปั่นด้วยซ้าย อือหือ
ดูแล้วยิงอย่างนี้นี่โอ้โหน่าอายเหลือเกินนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีเหลือเกินนะครับแต่กลับกลายเป็น
แต่เล็งลามอสไว้แล้วตัวหนึ่ง กับลูดิเกอร์ลามอส ยี่สิบเอ็ดที วายกับลูดิเกอร์ ยี่สิบสองทีวาย น่าจะโอเคอยู่สองตัวเนี้ย
ยิงยังไงก็ออกนอกกรอบไปหมดครับ
ไม่งั้นก็กลับไปใช้วาราน
ไคลวอลเกอร์
ปี สิบเก้า ที วาย บวกหกนะครับ ซื้อมาตีบวกหกใหม่ แค่นั้นเลย เพราะว่ามันเล่นดีอยู่วารานอะ ผมชอบอยู่ มันเป็นนักเตะมาดริดด้วยแหละ มาเน่ปั่น
จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
โอ้โหอะไรวะปั่นแต่ละตัว ไม่เฉียบเลยอะ
ไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ
ไอซอน
เป็นโอกาสที่สุดยอดจริงๆครับ
ปั่นใหม่ดิ
แล้วก็เป็นโอกาสลงเป็นลูกทุ่มครับ
ก็ยังไม่ได้วะ ลูกปั่นไม่ได้วะทุกคน เดี๋ยวต้องลองยิงแบบลูกเต็มข้อดู ลูกปั่นเริ่มไม่ work แล้ว
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
เดี๋ยวยองเปิด เปิดอะไรวะเนี่ย ซอนปั่น ก็ยังไม่ดี
จากทองเลยนะครับแต่เขาข้ามไปครับ
ไอ้เหี้ยลูกปั่นไม่ได้กันเลยเหรอวะปีนี้ มันเร็วกว่าปี สิบเก้า ที วาย ก็จริงนะเว้ย แต่ว่าลูกยิงอ่ะ ผมรู้สึกว่าลูกยิง สิบเก้า ที วาย แม่งดีกว่านะครับ ไป มานี่
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
ลูกปั่นใหม่
และลูกนี้ยิงเลยครับ
เรียบร้อยโอเค
ซาดิโอมาเน่ทำได้ครับ
ถ้าไม่เข้านี่งงเลยนะ ใกล้ขนาดนี้ <laughs> สบายบือแล้วครับผม แมตช์นี้ทุกคน ปิดคลิปแบบสวยงาม
อาจจะเป็นประตูชี้ขาดเกมเลยก็ว่าได้
มันไม่เปลี่ยนตัวให้ตัวใกล้ๆก็ได้เข้าบอลวะ เปลี่ยนแต่ตัวไกลๆไปเมสซี่
แล้วพวกเขาตัดบอลจากกลางสนามไปได้ครับ
เมสซี่แตะ
เมสซี่
ปาดหน้าเค้ก ให้ใครกูจะให้ซอน
แล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูยังคงเซฟได้อย่างสุดยอดครับ
กดแรงไปขอโทษ โอเค หมุนได้อยู่ ฟันได้
นะครับฟุตบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ
ซอน ซอน โอ้โห โลช็อตก็ไม่ได้
ได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไปได้เยี่ยมเลย
ปาดเข้ามา ล้ำ
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
เอ้ย เอาไม่ล้ำเนาะ เพราะว่าซอนมันอยู่ต่ำกว่าเดอะบอย
ใครก็ตามที่ยิงได้สองเป็นลูกเตะมุมแน่นอนครับ
ลองปั่นมุมไหมทุกคน เอ้ยไอ้เชี่ยเกือบเข้า
และลูกนี้โอ้บอลชนคานครับแล้วก็ออกไปเลย
เฮ้ย ไอ้เชี่ยทุก โอ้โห ไม่มีภาพช้าให้กูดูเลย กูกำลังจะดูเลย ภาพช้าเดอะบอยปั่นมุม ชนเสาเต็มๆ ชนเสาหรือชนคานเนาะเมื่อกี้ น่าจะชนตรงสามเหลี่ยมอะ เทรนอีกทีนึง โอเค ไปซอน ซอน ซอนแตะ อูซอนโคตรเร็ว
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
จังหวะนี้ไม่มีใครทัน จังหวะนี้ไม่มีใครทันเรียบร้อยครับ
แล้วก็ยิงเลยครับ และลูกนี้แฮตทริกครับ
โอ้โห แฮตทริกเลยครับซนฮึงมิน
เป็นประตูเขาอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับโอ้เป็นเกมที่
เอาเรื่องจัด
ดีที่
เฮ้ย โหย บอล ยิงบอลไป ปั่นบอลไป
ไม่บ่อยครั้งนักนะครับที่เราจะได้เห็นทีมใดทีมหนึ่งครับโชว์ผลงงานได้อย่างโดดเด่น
เข้ามืออลิซอนพอดี ปั่นด้วยซ้ายคมๆเรียบร้อย
เดียวแล้วและเมสซี่ทำได้ครับ
โอ้โห เข้าซ้ายนี่ยิงโคตรง่ายเลยเมสซี่อ่ะ เอาจริง แต่ขวานี่อีกอย่างหนึ่งเลยคนละเรื่องเลย <laughs> สำหรับเมสซี่นะครับ
เขาสามารถทำได้
เข้าซ้ายนี่แบบยิงโคตรง่ายเลยสำหรับเมสซี่นะทุกคน
แล้วครับ ในเกมนี้นะครับ
บอกเลยถ้าเข้าซ้ายนี่ส่องไว้ก่อนอ่ะ
ว่าคือ ยอดอย่างแท้จริง
คือกดยิงปั่นไว้รอเลยอ่ะเข้าซ้ายเมสซี่อ่ะ
ยอมรับว่าเกมนี้มีคู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ
ซอน ซอน
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
ซอน low shot ไปหนึ่งเรียบร้อย
และเป็นโอกาสลองส่องของเขาเลยครับ
โอ้โหเอาเรื่อง
ถ้ายิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับได้ประตูครับ
กองหน้าจำเป็นครับ
ต้องยอมรับว่านี่เป็นเกมที่ยิงกันฝ่ายเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ
เอ็มบัปเป้ผมรู้สึกว่าหาช่องไม่ค่อยดีผมเลยไม่อยากใช้สักสักเท่าไหร่นะ
แล้วก็ต้องรอดูว่าจะมีประตู
โอเคครับผมทุกคนตามเนื้อผ้าครับผมตามที่เห็นเลย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนตรงที่ยังไม่โอเคเลยคือเซนเตอร์สองตัวครับ ตัวนี้คือมันยังขาดขาดเกินเกินเนี่ยเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีอ่ะนะครับ มันขาดขาดเกินเกินยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะ ตอนที่ผมบ่นว่าแม่งไม่ดีแม่งเสือกเล่นดี ตอนที่ผมตั้งใจเล่นแม่งเสือกเล่นไม่ดีนะสองตัวเนี้ยเอาจริงผมไม่รู้เหมือนกัน สงสัยเล่นยังไม่เข้ามือสักเท่าไหร่ สงสัยต้องไปลองเล่นระยะยาวดูนะครับ ถ้าตัวไหนไม่ดีจริงๆค่อยขายออก แล้วก็ ตัวหนึ่งเลยที่ผมมองว่าเล่นยังไม่ดีเท่าไหร่ก็คือเอ็มบัปเป้หาช่องไม่ดีเท่าซอนนะ ผมโยกซอนมาเล่น หน้าเป้ายังเล่นดีกว่า เอาจริง แล้วก็มาเน่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าจะให้เลือกมาเน่กับเอ็มบัปเป้อะผมเก็บเอ็มบัปเป้ไว้กว่าดีกว่า ไว้ก่อนดีกว่านะครับ ส่วนมาเน่นี่คือไม่ดีเลย ประมาณนี้ทุกคนสำหรับฟูลทีม ยี่สิบ TOTY มูลค่าทีม ห้าแสนล้านของผม ก็ประมาณนี้ฝากท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมทำฟูลทีมอะไรอีกก็รอติดตามนะคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็มี plan ใหม่ครับ รายการใหม่ก็คือเสริมทัพเรอัลมาดริดนะครับ กับเสริมทัพเลสเตอร์ gen ใหม่นะครับกำลังจะมานะครับฝากติดตามด้วยทุกคนสำหรับวันนี้เช่นเคยครับผมขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว